อ่าสวัสดีครับพบกับช่องก๊อฟที่คอนส่งวันนี้วันพุธที่ สิบแปด นะครับก็คืออ่าลูกค้าสั่งเฉพาะแอมนะเฉพาะแอมนะครับผมห้าร้อยเก้าสิบรวมส่งนะครับผมจะเป็นอ่า ยังไงดีล่ะวันรวมแปดร้อยแล้วกันอ่ะประมาณนั้นเนาะอ่าวันรวมแปดร้อยก็หารกันเอาสี่ครับผมอ่ะรับทราบแล้วก็วิธีการเล่นง่ายๆก็คือ ไฟแบตเตอรี่สิบสองโวลต์ทุกชนิดนะครับผมมาย้ำว่าเป็นสิบสองโวลต์ทุกชนิดเช่นแบตรถมอไซค์แบตกระบะแบตเก๋งแบตรถไฟฟ้าอะไรก็ได้ขอให้เป็นสิบสองโวลต์นะครับผมไฟไม่เกิน สิบสี่จุดเก้า โวลต์หรือสิบห้าโวลต์นะครับอ่ะตามนั้นเนาะ แล้วก็ อันนี้เป็น อ่าถ่ายมุมกว้างแล้วกัน ว่าก็ไม่ได้ต่ออะไรเพิ่มเติมนะ ก็คือนี่ฮะ เบสแนะนำเป็นดอกนี้เลยนะเออดอกนี้เลยเป๊ะๆแล้วก็ จะ เป็นของต็อกซาวแม่เหล็กร้อยยี่ หนาหนายี่สิบนี่นี่นี่นะครับผม อ่าสองดอกนะ อ่าอันนี้ก็คือที่คร่าวๆต่อดอกเดียวแล้วก็เบสเหลืออีกเส้นหนึ่ง อ่านี่ฮะ ตรงนี้ตรงนี้ไม่มีอะไรนะเออ อ่ะเห็นเลย สักครู่นะ อ่ะ อันนี้ เปิดกลางแหลมก่อน อันนี้แหลม
จากพระพุทธบาทสระบุรีฮะ
กลางฮอน
อีกหนึ่งท่านนะรู้สึกจะมาตั้งแต่หัววันนะ ใครฮะ เสียเฟียสเสียเฟียส อยู่ไหนอ่ะ อ่า
เสียงคมมาก
ตั้งแต่กลางวันแล้วต้อนรับด้วยนะครับผม ต้อนรับทุกท่านนะครับต้อนรับทุกทีมงานนะครับผม อานะครับตกหล่นไปบางทีมงานต้องขออภัยครับผมวันนี้มากันมากมายเหลือเกินนะ
สักครู่นะเสียงมันคมเกิน ปรับมันนิ่มๆหน่อย กลาง ต่อไปซับ นะ
ขอบคุณเสียเฟียสฟ้าคำรามด้วยนะครับผม ไปต่อดีกว่าดีเจ สัตว์ต่อเนื่องมา One two three
มันจะล้ม
เบรกที่สองกันแล้วนะครับในคืนนี้ครับ
เราใจครับสะใจเลย อ่าสะใจแน่นอนครับ ไม่มีตัดอันนี้ต่อขนานไว้นะ อันนี้คือการต่อขนานไว้นะครับผมนี่ฮะ คือบวกกับบวกลบกับลบนะครับผมเออประมาณนั้นเนาะ โหลดโหลดต่ำสุดอ่าหนึ่งจุดห้าโอห์มแล้วกัน อ่าอันนี้อันนี้สองโอห์มแต่เคยเคยเอามิเตอร์จี้อยู่มันมันสามโอห์มหน่อยๆไว้ละฝั่งนะอ่าไว้ละฝั่ง ไว้ละประมาณสามโอห์มกว่าไม่ถึงสี่ แรงเห็นไหม แรงมาก
วันนี้ขอบคุณด้วยนะครับผมเบสซาวหนองแคสระบุรีนะครับผม ก็สามารถส่งรายชื่อมาได้ แชทได้เลยนะครับ
อ่าต่อไปเดี๋ยวจะ test วิธีการต่อก็คือ อ่าอย่างนี้นะอ่ามองจากมองจากด้านบนนะครับอ่ากลางแหลมซ้ายกลางแหลมขวาจาก pre ออกตามเส้น sub ซ้าย sub ขวาจาก pre นะครับผมออกตามเส้น เออ สักครู่นะเดี๋ยวก็จะเปิดเพลงพวก ของอะไรนะชอช้างมิวสิก แรงกระแทกไม่เกี่ยวนะ อ่ากระแทกไม่แรง
ขอเสียงคนสวยหน่อยได้ไหมเว้ย
แรงอีก
คิดว่าตัวเองเป็นคนตลกแต่พอมองกระจก
อ่า
เป็นคนสวย
อ่ารับทราบครับผม เหมาะสำหรับการอัปเกรดมอเตอร์ไซค์หรือว่าจะเป็นรถกระบะหรือว่าในบ้านได้ได้ได้ทุกอย่างครับสามารถต่อขับดอกโตๆเช่นดอกโอบอ้อมสิบห้านิ้วสิบสองนิ้วก็ได้เหมือนนะเออตามที่ลูกค้าเล่นมาอ่ะรับทราบ